อย่างแรกก่อนเลยก็คือพี่ปรีชาเอาสามขามาตั้งเอาเสาติดตั้งเข้าไปให้เรียบร้อย
ครับ
ดูลูกลอยตรงนี้ให้ได้ระดับก็คือตัวสามขาให้ได้ระดับ
ครับ
แล้วก็ตัว อาร์ ที เค Base Station ให้ได้ระดับนะครับ
ให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลางครับ
ให้อยู่ตรงจุดกึ่งกลาง เสา อาร์ ที เค เนี่ยจะตั้งตรงไหนก็ได้ แต่ระหว่างการทำงานอ่ะอย่าขยับอย่าย้ายที่มันเพราะว่าไม่งั้นพิกัดมันจะเพี้ยน
ครับ แต่ครั้งหน้าอยู่ตรงนี้อีกสิบวันพ่นย้ายไปตรงนู้น
ไปตรงนู้นก็ได้หรือตรงไหนก็ได้ขอให้อยู่ในที่โล่งมองแหงนขึ้นไปอ่ะมองเห็นท้องฟ้าเยอะๆเข้าไว้
ก็
เสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเปิด วิธีการเปิดก็คือกดปุ่ม power ตรงกลางกดปุ่มเปิด
ครับ
กดค้างไว้จนกว่าจะได้ยินเสียงพัดลมนะครับ รอให้เขาขึ้นสีเขียวก็คือพร้อมทำงาน คือถ้าจะใช้กับ ที สามสิบ อ่ะต้องเป็น ห้า ครั้ง คือเป็น ดี อาร์ ที เค ทู Mobile Station วิธีการเปลี่ยนจริงๆก็คือกดปุ่มโหมดอ่ะกดขวามือสุด แต่แต่ว่าพอผมเปลี่ยนให้พี่แล้วพี่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วนะ กดให้มันเป็นสีเหลืองปุ๊บ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ปล่อยครับ พอเราไม่ทำอะไรต่อเนี่ย เดี๋ยวเขาจะ restart ตัวเองแล้วเข้าโหมด ห้า ซึ่งโหมด ห้า มันจะเชื่อมต่อกับตัวโดรนเอง
ตอนนี้เชื่อมต่อแล้ว
ยังครับยัง เดี๋ยวมันจะดับ เราก็ต้องรอให้เขาขึ้นสัญญาณก่อน
อืม กดให้กระพริบห้าครั้ง แต่ผมผมไม่ต้องมากดแล้วเพราะปิติกดไว้แล้ว
ใช่ ไม่ต้องแล้วครับอ่า เนี่ยมันจะเริ่มบูตตัวเองใหม่ นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าตรงกลางขึ้นสีแดงนี่คือยังรับ อาร์ ที เค ไม่ได้เลย เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเป็นสีเขียว สีเขียวก็คือรับสัญญาณพร้อมที่จะทำงาน เนี่ยอันนี้คือหัวฉีดหัวฉีดแบบเดิมเนี่ยนะครับจะเป็น ที เจ็ด เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง วี เอส คำว่า หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยมันคือองศาของละอองอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบองศาซึ่งจะซึ่งจะบานกว้าง ศูนย์หนึ่ง สุดท้ายเนี่ยคือหนึ่งแกลลอนต่อนาทีเป็นมาตรฐานของอเมริกาแต่หัวที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับจะเป็นหัวนี้จะเป็นหัวที่เป็นสเปคแปดสิบองศานะครับแล้วก็สีเขียวสีเขียวตัวนี้คือ หนึ่งจุดห้า แกลลอนต่อนาทีนะครับซึ่งมันก็จะลงหนักกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันถ้ายังไม่พออีกเนี่ยมีหัวเบอร์สองด้วยที่เราเห็นสีชมพูด้านในเนี่ยมันเป็นเซรามิกครับ
ทนทาน
จะทนทานกว่าสแตนเลสด้วย
ครับ
นะครับ หานิดนึงนะ อันนี้คือหนึ่งแกลลอนต่อนาทีนะครับจะจะประมาณนี้
กำจัดอากาศที่ติด เปิดใช้งานการสเปรย์
เวลาเราเปลี่ยนนะครับเราก็จะถอด บิดออก
ครับ
แล้วก็เอาหัวใหม่เนี่ย ใส่เข้าไปตรงล็อกมันแล้วก็บิด
อืม
เข้าไปเลยครับ
หายากครับอาจารย์ ป้อนข้อมูลเข้า
โอเค
กำจัดอากาศที่ติดค้างอยู่
อ่ะฉีดธรรมดา
เปิดใช้งานการสเปรย์
นะครับให้มันอยู่ในแผ่นนี้หรือ หลังจากนี้ผมจะเอาแผ่นออกแต่มันก็จะเป็นท่อก็คือเอาตัวโซนที่เป็นแท้งเนี่ยเอาไปวางไว้บนท่อให้เรียบร้อยเราก็จะเอาแบตเตอรี่มาใส่ครับด้านนี้คือขั้วแบตเตอรี่นะครับก็คือเราจะหลีกเลี่ยงการโดนน้ำแถวๆนี้แต่ว่าถ้าใส่แบตเข้าไปในตัวลำแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าตรงนี้มันเป็นยางมันจะแนบกันพอดีแล้วน้ำจะไม่เข้านะครับเราก็จะเอาแบตเตอรี่วางลงไปตรงๆแบบนี้ที่ช่อง
ครับ
พอวางลงไปเสร็จปุ๊บเราจะเอานิ้วโป้งกดให้ดังแก๊บ ก็คือล็อกยางมันจะแนบกันพอดีนะครับน้ำก็จะไม่เข้าขั้วเวลาเราจะถอดเนี่ยเราก็เอามือคล้องนิ้วโป้งกดแล้วก็ดึง
ครับ
เนื่องจากสวนของเราอะครับระยะทางค่อนข้างไกลเวลาเราใช้งานเนี่ยเราจะหันด้านนี้ไปที่ที่ทิศทางที่ตัวลำเขาอยู่เพื่อที่จะให้สัญญาณเนี่ยมันเชื่อมกลับมาทั้งเรื่องของภาพสดจากกล้อง เอฟ พี วี แล้วก็เรื่องของสัญญาณสถานะอะไรต่างๆมันจะได้เชื่อมต่อกลับมาได้แต่ถ้าสัญญาณมันไม่ถึงจริงๆอ่ะเราจะแนะนำให้หาที่สูงยืนควบคุมเขาอาจจะบางที่เขาก็เป็นเหมือนเป็นนั่งร้านหรือเป็นอะไรเนี้ยสูงๆให้มันให้มันอยู่เหนือไม่มีต้นไม้บังสัญญาณครับ
อืม แต่ถ้าเรามี อาร์ ที เค แล้วเราก็ไม่จำเป็นอืม
ก็ไม่ต้องใช่ครับใช่
ไม่จำเป็น
มันก็ปล่อยมันไป นะครับการนำทางระบบ อาร์ ที เค คือมันใช้ อาร์ ที เค เรียบร้อยแล้วเราจะทำการโหลดแปลงที่เราต้องการที่จะฉีดพ่นขึ้นมานะครับโดยการกดรูปกระดาษ พอกดรูปกระดาษปุ๊บเนี่ยเขาจะอ่านข้อมูลในพื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับมันมีแปลงอะไรบ้างสมมติว่าเราอยากจะโหลดที่เป็นมาบภัยหนึ่งบินสูงสองเมตรแนว A เราแตะอันนี้ครับ
หัว
มาแล้วครับนะตรงนี้ก็จะโหลดแปลงมาบภัยหนึ่งหรือเราอยากได้มาบภัยหนึ่งบินสูงสองเมตรแนว B ก็จะเป็นแนวนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าทิศทางที่เขาจะบินไปเนี่ยเขาจะไปเข้าจุดที่เป็นสีเขียวเริ่มต้นการฉีดพ่นบินไปบินมาจบที่ตรงนี้ถ้าเราต้องการใช้แปลงนี้เรากด Wing Warn ครับ พอกด Wing Warn ปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เราเซตค่าน้ำนะครับถ้าตามที่เราคุยกันไว้ก็คือที่นี่จะฉีดพ่นสิบห้าลิตรต่อไร่นะครับวิธีการคำนวณก็คือเราจะเอาสิบห้าคูณหกจุดสองห้ามันจะได้ค่าการฉีดพ่นที่ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ลิตรต่อเฮกตาร์ นะครับเราก็ใส่ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า นะครับเนี่ย ความเร็วในการบินไม่เกินหกกิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับแล้วก็บวกไปเขาจะคำนวณมาให้เลยว่าอัตราการไหลคืออัตราการอัดน้ำออกไปเนี่ยที่ สี่จุดหกเจ็ด ลิตรต่อนาทีถ้าเรียบร้อยอย่าลืมครับก่อนที่จะไปทำงานแก้ไข offset ด้วย เห็นจะสังเกตเห็นว่าตำแหน่งที่เราเอาโดรนไปวางเนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องเป็นตำแหน่งที่เราปักดาวแต่มันไม่ใช่ตำแหน่งที่เราปักดาวเพราะว่าพิกัดที่เราทำแผนที่กับพิกัดที่โดรนรับได้นะตอนนี้มันไม่ตรงกัน เราจะต้องแก้ไข offset โดยการกดปุ่มนี้นะครับ พอเรากดแก้ไข offset ปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นระบบ อาร์ ที เค เนี่ยเขาจะมีให้เราทำได้อยู่อย่างเดียวก็คือแก้ไข offset ตามตำแหน่งอากาศยานเท่ากับให้ดึงมาทับกันโดยอัตโนมัติเรากด มาแล้วครับเนี่ยถ้าถ้ามองทะลุผ่านตัวโดรนไปจะเห็นว่าข้างใต้ตัวโดรนเนี่ยมีดาวปักอยู่เรากดบันทึก ทุกครั้งให้เรากดแก้ไข offset ก่อนที่จะเริ่มทำงานใช้ทำงานในแปลงนี้เรากดใช่ใช่เรากดใช่เสร็จปุ๊บนะครับเรากดเริ่มต้น พอเรากดเริ่มต้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะทำการอัปโหลดโปรแกรมที่เขาจะต้องทำเนี่ยไปเก็บไว้ที่ตัวลำเลยพอโปรแกรมวิ่งไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บนะครับให้เราตรวจสอบว่าตอนนี้รับสัญญาณ จี พี เอส ได้กี่ดวงเขาบอกรับได้สามสิบดวงถือว่าดีมากนะครับเมื่อทำงานเสร็จสมบูรณ์ให้กลับมายังตำแหน่ง home นะครับเมื่อสัญญาณรีโมทหายและทำงานเสร็จแล้วให้กลับมายังตำแหน่ง home เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวสัญญาณจะหลุดถ้าสัญญาณหลุดเขาจะทำงานต่อจนกว่าจะหมดโปรแกรมของเขาและเขาก็จะกลับมาลงจอดตรงนี้นะครับต่อไประบบเรดาร์ตกลงคือทำงานปกติระบบสเปรย์ตกลงถ้าเราไม่เชื่อว่าตกลงไม่ตกลงคือโอเคไม่โอเคเราเราทำการไล่อากาศที่ตัวลำหนึ่งครั้งโดยการกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ เขาจะทำการไล่อากาศและทำการเช็คว่าปั๊มหนึ่งปั๊มสองไล่อากาศเรียบร้อยหรือยัง
กำจัดอากาศที่ติดค้างอยู่
โดยเขาจะตอบกลับเราคำว่ากำจัดอากาศที่ติดค้างอยู่ในท่อเรียบร้อยแล้วเขาจะบินขึ้นไปที่ ยี่สิบแปด เมตรก่อนโดยที่ค่าความสูงของระบบนี้คือระบบที่เราออกแบบแผนการบินด้วยระบบ อาร์ ที เค Phantom สี่ Pro อาร์ ที เค เนี่ยเขารู้ว่าสิ่งกีดขวางที่มันอยู่ในบริเวณนี้ที่มันสูงที่สุดเขาควรจะหลบที่ ยี่สิบแปด เมตรเพราะฉะนั้นเขาจะดีดตัวขึ้นไปที่ ยี่สิบแปด เมตรก่อนเข้าสู่งานที่จะต้องทำแล้วลดความสูงลงมาตามตำแหน่งที่มันควรจะเป็นถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเราตรวจสอบทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยให้เราสไลด์เพื่อที่จะเริ่มดำเนินการพี่บี
กดตรงซ้ายไปเลย
สไลด์ใช่ครับสไลด์ไปทางขวาครับ เรียบร้อยนะครับ
เครื่องบินกำลังบินขึ้นโปรดรักษาระยะห่างของคุณ เริ่มการทำงาน สิ่งกีดขวางอยู่เหนือโดรนบินอย่างระมัดระวัง Take off บันทึก โปรด